โอเคครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ลูกค้าซูเปอร์ วี วี ไอ พี เลยนะครับ เข้ามาใช้บริการอีกหนึ่งรอบแล้วครับ โอเคครับอดใจรอครับ สักครู่เดียว
สวัสดีครับผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ดิโอ นะครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาติดตั้งบ้านลูกค้าแล้วครับ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าท่านนี้มากๆนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วทีมงาน สเปเชียลลิส คาร์ดิโอ เข้ามาใช้บริการนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะติดตั้งในรถ Mercedes Benz Maybach นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ สินค้านะครับจะเป็น กล่อง Ai Media Box Ottocast นะครับ คันนี้นะครับจะมีจอด้านหน้านะครับ จะเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็จอมอนิเตอร์ด้านหลังอีกนะครับ อีก สอง ใบนะครับ เราจะเชื่อมต่อโดยผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ out ตัวนี้นะครับ เข้าสู่จอหัวหมอนหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับ สักครู่เดียว
สวัสดีครับผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ดิโอ ครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Mercedes-Benz Maybach เป็นที่เรียบร้อยครับ สุดล้ำบนจอเดิมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กล่อง Ottocast นะครับ กล่อง Ai Media Box นะครับ เพิ่มความบันเทิงนะครับ ภายในห้องโดยสารเลยนะครับ นี่ครับในส่วนของหน้าจอเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ แล้วเราก็จะเสียบกล่องตัวนี้นะครับ Ottocast นะครับ คันนี้นะครับจะมีหัวหมอนนะครับถึงสองใบนะครับ ด้านหลังนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Apple CarPlay นะครับ ไม่ต้องมีการตัดต่อหรือว่าเจาะอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยครับ ในส่วนแรกก็ Google Map นะครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ Netflix ครับ ก็มีภาพยนตร์นี่เป็นร้อยๆเรื่องเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ สะดวกสบายครับ
Qu'il y a dans ce putain de corps?
Netflix ครับ
L'argent. L'argent de la cam.
นี่คือในส่วนของจอด้าน หน้า นะครับ
De quoi tu parles là? De quoi tu parles? Marilia a profité de son poste de stup pour récupérer une partie de la drogue saisie lors des perquisitions.
ออกสองหัวหมอนหลังด้วยนะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ Play Store ครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ยังไม่พอนะครับ ทีวีออนไลน์ครับ สามห้าเจ็ดเก้า อมรินทร์ทีวีครับ สะดวกสบายที่สุดครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งและผลมันออกมาตามนี้นะฮะ
ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
มาตามนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือคุณยืนยันว่าไปด้วยกันนะ
ครับ
อ่าไปด้วยกันนะ
นี่ครับ สามารถเปลี่ยนช่องได้ครับ
ผลออกมาแบบนี้
ช่องเจ็ดครับ
ยืนยัน ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคง
โอเคครับอมรินทร์ทีวีครับ
นะครับ แต่ช่วงนี้ยังมีโควต้าอยู่ไม่ใช่แค่สี่ขวดใหญ่นะ เป็นห้าขวดใหญ่นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนต่อไปครับ ในส่วนต่อไปครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถ รองรับซิม สี่จี ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงครับ Netflix ครับ
아, 이 사람들이, 어? 어르신이 불렀으면 당연히 가야지. 나 초심 잃지 않고 어느 한 명의 팬이라 도 소중한데 어디 갔어 이거?
นี่ครับเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
야, 이거 씨, 아이고, 야, 이거, 어? 아이고, 이거 비싼 건데 이거, 어? 소중한 거. 어? 아이고, 따뜻하다 이거.
오케이. 그럼 내가 일정 픽스할게. 어, 이뻐.
아, 나 진짜.
โอเคครับดูในส่วนต่อไปครับ
아니, 나는 형의 이런 단순한 면.
แล้วดูเขาทำกล่องดิ
โอเคครับในส่วนต่อไปครับ
นี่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 
อันนั้นชุดใหญ่อันนี้นี่นี่นี่ก็เป็นแบบนี้อีก
ทีวีออนไลน์ครับ
นี่ สวยมาก
นี่ครับ
ดูดิ
สามห้าเจ็ดเก้าอมรินทร์ทีวีครับท่านผู้ชมครับ
อ๋ออะไรนะท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็สามารถทานให้ดูได้เลยนะ
โอ้ยหมอนทองหมอนทอง
ออกได้สามจอเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
บัวต่อยลูกบัวคุณผู้ชมเตรียมนะครับ วันนี้เราแจกทั้งหมด สิบ ชุดด้วยกัน นี่คือเป็นขนมไหว้พระจันทร์ของทางเชียงกรีล่า มีจำหน่าย สอง เซตด้วยกันนะครับเซต
โอเคครับ
A กับเซต B นะครับ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ห้าร้อยแปดสิบ
โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานระบบติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ